ขายปีขายขายปี
เชิญครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ เป็นไงเลย
เนาะโอ้ยก็
ของ ของการศึกษาของเราเลย
มา
คุณล่าหันเรามาขอคุณพ่อนายกเลยค่ะอัน
มาข้อเอาไว้ได้
อัน
เอาซ้ำอันคุณพ่อว่าให้ไทหนูหันบ่ได้มีเลยค่ะ
บ่ได้มีเฮอเลยค่ะ แต่มาขอได้เช็ดสิเหลือก็ขอคุณพ่อนี่ค่ะ
อ๋อ
ให้เจอซึ่งลูกเลยค่ะ คำว่า
ไปซ้ำอัน พ่อว่าหาลูกกับบ่ม
อันี
เฮ็ดขอ
นอนก็บ่หลับ
มีมีพูดเท่าเหลือเอาเว้ากันเอาเว้านั่นแหละ
ค่ะ
ลูกค่ะมีอยู่หมื่นสอง ลูกค่ะ
ลูกบอกเดี๋ยวมือสองลูกหันหมื่นเดียว
ลูกหันไปเคาะมาเงิน
เอา
ขอ
เดือน
ขอ
เอาเอาในนี้นายกเว้าตอนนี้มีส่วนเหลือก็หามาให้ได้คนละหมื่นห้า
ค่ะ โอ้ยสุดไปเว้าปานคุณเด้
เพราะด้วยความจริงใจเลยครับ สร้างการเมื่อเข้ามานี่ก็
อ
คนละสามหมื่นเท่าลูกรองซักก็คือกันนะหลานผมก็คือกันครับ
มันมันบ่มีเด้เด้อสักคุณพ่อกับเบิ่งลูกเบิ่งหลานไปหั้นแหละอันนี้ก็ขอแล้ว
กรรมการเนี่ย มัน แล้วมัน
บัดนี้หนูน่ะไปเอากันเลยมากินอยู่นี่ไปยืมอ้ายยืมน้อง
มัน เข้าเมียในยุทธมานั่นก็คือการทั้งหมดครับ
โอ้ยก็ข้าเจ้าก็อย่างว่าข้าเจ้า
มัน
เพื่อเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
มันมันลำเอียงบ่ได้นะบัดแล้วเว้าเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ครับเว้าเนี่ย
มันเฮ็ดนั่นเลยมันบ่มีโอ้ย เฮือแล้วไทหนูก็บ่ได้ไปเว้าเขาเลยก็ปิดไว้เนาะ
ก็ปิดไว้บ่ค่ะ ก็ขอ
มาปิดอยู่ดอกครับฮู้จักหมด
นั่นแหละ
ก็ขอคุณพ่อนี่แหละคุณพ่อค่ะ
ก็ขออย่าง
มันคนเก้าคนสิบคนเนาะพนักงานขับรถเข้ามาเส้นในการสามหมื่นห้า ครับมีทั้งรองมีทั้ง
เออก็แม่นอยู่ดอกเจ้า
เขาเว้าตามความจริงครับ
ไทหนูหั้นนะมัน
อันนี้ ขนาดขนาดสอบเข้าไหมเป็นแสนบืนคนจะเข้าได้เว้าตามจริง
เออแม่นอยู่
แม่นค่ะ
เลยครับ
ดอกค่ะ
แม่นค่ะบ่บ่เถียงค่ะ
อันนี้ ผมว่านะอาจารย์ทุกคนนี้ขนาดว่าในคนละหมื่นห้า
ค่ะ
ซ้ำกันทั้งหมดครับ
มันบ่มีหั้นเดะ
ก็แล้วแต่อาจารย์คิดเอา
โอ้
คือเงินมัน
ย
จะขอขอคุณพ่อนี่
มันมีเบิ่งเบิ่งแม่หนูหั้นขอ
คำสิเหลือค่ะ คุณพ่อก็เห็นเจอลูกเด้ค่ะ
พนักงานขึ้นเครื่องจังโมง โรบัส
หนูหัน
โรบัส
หนูหันขอแล้วขออีกได้หนูบ่ได้เบิ่ง อาศัยโทรเอานำอันเอ้ยนะข้าเจ้ากับพระครอบครัวข้าเจ้าบ่แม่นเตอได้คุณพ่อเอ้ยขอเอานำได้อันนี้ค่ะหนึ่ง สอง สาม
รับบ่ได้อาจารย์ครับบ่ได้หมื่นห้าเลย
ห้า
ว่าตามความจริงเลยครับ
มัน
หก
ครับ
เจ็ด แปด เก้า
เพราะที่สุด
ทาง ทาง
อ้ายเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
ครับ บ่เว้ากันตามตรงว่าเมื่อใดพอจะให้ก็ได้บ่ได้เว้าครับ
มันพูดแหลบักกะโบนัสแหลเท้าโบนัสเอา
ครับโบนัสก็ยังได้คือกันครับเว้าตามตามตรงครับอาจารย์นะ
ค่ะ ฮันระเบิด เอา
เฮานะ
ถ้างั้น
เอาเอาตัวนี้ไปก่อนอีก
รักคนนั้นสั่งผู้นี้บ่ได้ สุดยอดว่านายกให้
ถ้างั้น ถ้างั้นเอาเป็นแบบนี้ซะค่ะ มื้อนี้หั้นคุณพ่อเอาตอนนี้แล้วอันอีก อีกปลายมัน อัน
อืมปลายมันโบนัสจังเอา
ลูกจั่งเอาหาฮึ บ่ได้โบนัสมื้ออื่นนี่ก็ได้ค่ะเพราะว่ามื้อนี้หั้นลูกหั้นถืองานมาเท่านี้
ครับเอ่อ ครับ อันนี้ผมว่ามื้อนี้ฮักแพงสุคนบัตรประเมินแม่นเตอผมเอ็ดให้ดี
อันอันมื้อนี้หั้น ค่ะ ค่ะ
หมดขึ้นอยู่กับผมเลยครับ
แล้ว แล้วทีนี้หั้นประเมินก็คือซุมลูกผ่าน แล้วก็
เธอผ่าน
ครับนั่นน่ะ
อันต่อสัญญาก็คือซุมลูกผ่าน
ตลอดใด
ครับ
เดะค่ะคุณพ่อ
ผมกำลังต่อสัญญาให้หมด
ค่ะ บ่แม่นว่า
ครับอาจารย์
อันนี้แล้วค่ะ คุณพ่อเห็นเจอซุมลูกเดะค่ะว่า
ครับก็เห็นเจอคือกันเดี๋ยวผมจะเว้าให้ฟังเนาะหลานให้ไปทำงานแล้ว
อันแล้ว
ผู้ช่วยช่างโยธาแสนสามครับ
เอาอันที่ปลายมานี่หั้น แล้วบ่เกินมื้อวันศุกร์เนาะค่ะเนาะ
ครับสวัสดีครับ ผมเหรอผมอยู่บ้านครับ ฮัลโหลอ๋อผมอยู่บ้านพี่ครับ เออ เออผมผมอยู่เฮือนผมกินข้าวเที่ยงอยู่เฮือนนี่ครับบ่มีพวกแม่หางมีแต่ผู้สาวรถครับ ครับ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 เอาเอาเดี๋ยวนี้วะ
อันรุดอีกได้ไหม
บ่ได้ครับอาจารย์ให้ผมไป
อ้า
อ้าว
ย
บอกผม
คุณพ่อรับ
ในมื้อหนึ่งบ่
หมื่นสอง
เมื่อส่งเอาปลายมันยังสามเนาะ
ค่ะ
ผมรับไว้
ของหนูนี่ฮันหมื่นนึงนี่อืมโอ้กินฮอตเศษเด้อของหนู
ครับ เว้าตาม
อัน
เว้าตามความจริง
โอ
อันคุณพ่อ
ครับสี่ปีอ้ยู่นำกัน
ยค่ะ
ค่ะแล้วแล้วอันปลายมันเดะคะ
รถเธอลูกเธอหลานเนี่ยก็ได้
อันคุณพ่อน่ะเอาอีกมื้อเหรอ
แล้วแต่พร้อมเมื่อใดครับ
ค่ะ
แล้วพร้อมเมื่อใดจังเอาให้เลขาก็ได้
ค่ะ
หนูหันผู้ใดโบนัสผู้ใดคำปลายมันเนาะ
ก็แล้วแต่ ครับ
ก็บ่ได้ว่าเตอล่ะว่าค่ะ
หัง หังต่อเฮอหนูใด
บ่ได้เว้าหยังครับอาจารย์อันนี้
ค่ะ
สิเว้าว่าบ่อาหันใด
พอหนักเป็นเบาผมเว้ามาทางเนาะคันแม่นเข้ามาไม่ถ้าสอบเอานี้บ่เว้าดอก
อืม
อันนี้อยู่นำกัน
แล้วทีนี้หั้น
หนูเฮอหมื่นหนึ่งก่อนเดี๋ยวนี้ค่ะ
ผู้ล่านี่หั้น ก็พร้อมผู้เตี้ยนะคะ
ครับ
โบนัสออกแล้วก็นะเฮอ
ครับ
ค่ะหนูหันโบนัสออกผู้ใดค่ะ
คุณพ่อเลยเอาไปเฮออยู่ห้องเลยนะคะ
ครับโอเคครับ
เดี๋ยวหนูเอาไปเฮอเลย
ค่ะ
ครับ โอเคครับอาจารย์ครับ
สัญญา ค่ะ
อันนี้มื้อหนึ่งเนาะ
ค่ะหมื่นหนึ่งค่ะ
ครับ โอเคครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณหลายหลาย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไปแล้วเด้อค่ะ
ไปไป